สวัสดีครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์วิจารณ์เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรตันกันนะครับแมนยูในเกมนี้ ก็มีปัญหาตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับ ในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมา ลองใช้อังโทนีมาเซียลในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า แต่พอจะถึงเกมจริง ๆ แล้วเนี่ยมาเซียลดันเจ็บนะครับ ลงไม่ได้ในเกมนี้ ก็อยู่ที่ว่าจะใช้ใครในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับโรนัลโดโพสต์ใน ไอ จี Story ว่าเขาพร้อมในการเล่นในนัดแรกนะครับ แต่ว่าในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาโรนัลโดลงเล่นไปแค่ สี่สิบห้า นาที แล้วก็มาซ้อมช้ากว่าเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ก็ต้องอยู่ที่เอริกเทนฮากแหละครับว่าจะใช้ใครมีโอกาสที่จะทั้ง ให้มาคัสแรดฟอร์ดที่ในเกมอุ่นเครื่องก็มีไปลองเล่นกองหน้าบ้างนะครับ ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด คนแรกในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า แล้วก็เลือกตัวรุกด้านข้างอาจจะเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่ โชว์ฟอร์มได้ดีอย่างคานาโชก็ได้นะครับ รวมไปถึงอาจจะให้เอริกเซนมาเล่นร่วมกับบรูโน่แฟร์นันส์ก็เป็นไปได้ ทั้งขวา เจดอนซานโชหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ ก็น่าที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้ ตรงกลางก็น่าจะเริ่มจากสกอตแม็กโทมิเนกับเฟร็ดนะครับ ส่วนแนวรับนี่ก็ลุคชอหายกลับมาแล้ว ก็เล่นแบ็กซ้าย แล้วก็มีลิซานโดมาร์ติเนส แฮร์รี่แม็กควายแบ็กขวา ก็เป็นดาโลเหมือนเดิมนะครับ ประตูก็จะใช้ดาบิดเดกีอาขณะที่ไบรตันนะครับเพิ่งจะเสียคูคูเรย่าไปนะครับให้กับเชลซี ทีมก็ต้องปรับอยู่เล็กน้อย ตรงกลางคนสำคัญอย่างอีฟบิซูมาก็หายไปด้วยนะครับ ปล่อยให้กับสเปอร์ไปถือว่าขายผู้เล่นคนสำคัญไป สอง คนเลยทีเดียว แต่ว่าโครงหลักๆของทีมยังเหมือนเดิมนะครับ สามแนวรับเจลเฟลแมนลุยส์ดัง แล้วก็ทางด้านของแอนดี้เว็บสเตอร์พร้อมที่จะลงเล่นอยู่แล้วแบ็คขวาปีนี้สภาพร่างกายดีขึ้นแล้วนะครับทาริกแลมตี้จะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรก ขณะที่ทางซ้ายเป็นซอลลี่มาร์ชคู่ตรงกลางเนี่ยปาสกาลกรอสนะครับจะเล่นคู่กับเอ็มเวปูนะครับขณะที่ในแผงเกมรุกเรโดทอสซาเป็นหัวใจสำคัญเล่นร่วมกับเดนนี่เวลเบกที่จะลืมเป็นกองหน้าตัวเป้า แล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับที่จะเป็นตัวที่จะคอยพุ่งไปแดนบนอีกหนึ่งคนนะครับ ดูแล้วแม้ว่าแมนยูจะอุ่นเครื่องดูเกมรุกดีดู จังหวะบิวอัพเกมทำได้ดีในสไตล์ของเอริกเทนฮากแต่ถ้าพูดถึงความเข้าใจในการเล่นบอลการครองบอลการเซตบอลการบิวอัพเกมเนี่ยไบรตันของเกรแฮมพอตเตอร์ถือว่าเป็นทีมที่เล่นเก่งมากๆในวิธีการแบบนี้นะครับ ความเข้าใจในแผนการเล่นในเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางด้านของไบรตันมีดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนนะครับ ผู้เล่นของแมนยูที่บอกว่าเข้าสเปคของเอริกเทนฮากจริงๆแล้วเนี่ยถ้าบอกว่าดีๆก็อาจจะเป็นแค่ลิซานโดมาร์ติเนสเท่านั้นเองนะครับ คนอื่นก็ยังต้องปรับแต่งนู่นนี่ซานโชเองก็อาจจะโดดเด่นในช่วงของปรีซีซั่นก็ต้องดูว่าเกมจริงๆจะแบกทีมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับขณะที่ปัญหาในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ถ้าโรนัลโดลงเป็น สิบเอ็ด คนแรก ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเกม pressing แต่ถ้าเป็นแรดฟอร์ดเอง วิธีการเองก็อาจจะแตกต่างไปจากที่มาซิยาลเคยทำไม่ดีในเกมนัดปรีซีซั่นนะครับนั้นดู ต่างๆ และปัญหาของแมนยูยังมีเยอะกว่านะครับไบรตันแม้จะเพิ่งเสียคูคูเรย่าไปแต่ว่า มันมีข่าวมานานพอสมควรแล้วแหละว่าคูคูเรย่าน่าจะย้ายออกจากทีมเพราะนั้นเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยทีมก็น่าจะมีการปรับอะไรได้อยู่แล้วนะครับคูคูเรย่าเองพูดถึงทางซ้ายซอลลี่มาร์ชก็พอเล่นได้ ถ้าปกติที่เขาบางครั้งลงมาเล่นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายเว็บสเตอร์เองก็ถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่เล่นได้ตามสเปคของนะกุนซืออย่างเกรแฮมพอตเตอร์อยู่แล้วนั้นผมมองภาพรวมต่างๆไบรตันดูลงตัวกว่าครับดังนั้นการที่แมนยูจะเอาชนะไบรตันไม่ง่ายเลยครับถ้าให้เลือกเชียร์วันนี้ทีเด็ดเจ็ดสิบเจ็ดดาวครับเลือกเชียร์ไปที่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับ